สวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์แผนทองคำประจำวันศุกร์กันนะ หลักๆเลยวันนี้ก็จะมีตัวเลขสำคัญนะครับ ก็คือ non farm payroll นั่นเองนะครับ หลักๆเลยเนี่ย ก่อนที่เราจะรู้ข่าวเนี่ย เราต้องมาดูครับว่าตัวกราฟเนี่ยทิ้งอะไรไว้ให้เราบ้างนะ หลักๆเลยครับ เมื่อวานราคาเนี่ยได้ขึ้นไปทำ high อยู่ที่ 2,078 ถึง 2,080 นะครับ แล้วก็ทุบกลับลงมาทำ low อยู่ที่ 2,029 ก็คือตรงนี้ หลักๆเลยเนี่ย ณ ตอนนี้ราคานะครับ ตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยจนวันนี้ราคาเขาได้สร้างกรอบ pattern สามเหลี่ยมไว้นะครับ สามเหลี่ยมเนี่ยมันบ่งบอกถึงอะไร บ่งบอกถึงการเลือกทางนะครับ บ่งบอกถึงการเลือกทาง ทีนี้เนี่ย ผมจะพูดเป็น 2 มุมแล้วกันนะครับ วันนี้ ถ้าสมมติตัวเลข non-farm ออกมาดี จะเป็นผลเชิงบวกกับดอลลาร์และจะกดดันทองคำทีนี้เรามาดูในเคสนี้ ถ้ามันกดดันทองคำเนี่ย ราคามันจะทุบต่อลงได้เท่าไหร่นะ ถ้ามันกดดันทองคำนะ มันจะลงมาที่ประมาณ 36 29 แล้วก็ 22 แล้วก็ 2011 อีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้กรอบมันอาจจะกว้างนะ เพราะว่าราคามันขึ้น swing high swing low เป็นกรอบที่กว้างพอสมควร การที่ราคาจะลากกลับมาหรือ rebound กลับอะไรเงี้ย ราคาก็ลากได้นะครับ อันนี้พูดในกรณีถ้าตัวเลข non-farm ออกมาดีนะครับ จะเป็นผลให้กดดันทองคำแล้วก็จะทุบลงตามนี้เลย 48 44 41 36 29 22 11 ประมาณนี้นะครับ ทีนี้มากลับกันเนี่ยถ้าตัวเลข non-farm ออกมาแย่ล่ะ ถ้าตัวเลข non-farm ออกมาแย่เนี่ย มันก็คือยังไง ถ้าตัวเลข non-farm ออกมาแย่ มันก็จะส่งผลเชิงลบกับดอลลาร์นะครับ ซึ่งการที่ดอลลาร์เป็นเชิงลบเนี่ย ก็จะสนับสนุนทองคำให้ขึ้นต่อนะ แล้วมันจะขึ้นไปถึงไหน หลักๆเลยนะครับ ราคามันต้องหลุดเทรนถ้าตัวเลขมันออกมาแย่จริงๆเนี่ย ราคาทองจะขึ้นต่อ 62 71 แล้วก็ 82 นะครับ มองไว้ 2 แง่ 2 มุมนะครับ วันนี้รอความชัดเจนของตลาดนะครับ หลักๆก็ยัง sideway อยู่รอเลือกทางครับผม